สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องพระนุนะคะ นี่อาหารเที่ยงของเรา
เออ
ขาดไม่ได้
ขาดไม่ได้นะ
ไม่ได้
ยิ่งเรามีปลาร้านะยิ่งตำเท่าไหร่ก็อร่อยไม่เคยเบื่อ
แมน
นึ่งฟักทองก่อนนะ FC นึ่งฟักทองแล้วเราก็จะเก็บผักมาใส่นะ
ฟักทองหน่อยสิ ฟักทองมาแต่ใส่ปะดา
ฮะ
คือเก็บมันอ่อนแท้
นี่ยัง
ฟักทองหวะ
อ๋อมันได้น้อยเดียว มันได้น้อยเดียว
จังหวะคือเก็บมันไว้แท้เนาะ
เอออยู่หลังเฮือนนะ ตอนแรกว่าเราเอาเก็บมานึ่งตอนมันอ่อนๆพัดมัน
คอยเห็นหมากอันนั้นแม่ปะดา
มายัง
หลังห้องมืดนะมาฟักนะ
บ่มันเป็นระบอก
โอ้น้อยน้อยลายอยู่ไหน
เออ
ซ้ำปมือนี่แม่
จะได้กินหมักฟักแล้วเนาะ
อ้าคอยว่าของเหือก็เป็นเนาะว่ะ
อืม
บัดยามมาปลูกคือบ่อยากเป็นแท้
โอ้ยปีกานี้ดอกมันเป็นเพลวะเป็นป้าพักใหญ่และเป็นกระดอกอันนี้เป็นมากจักเถอะ
แม่นบ่โอ้อันนี้คอยเห็นอยู่สองสามหน่วยอยู่ได
โอ้ยปีกานี่นะ
หากแต่จักสิจับบ่จับน้ำยังน้อยอยู่
เออ มันก็สิจับอยู่หันละ
คือมันกินนี่หรือจะไปกินโน่น
มาฟักเถอะเลย
ไปกินนู่นแหละ ลุงเสือเราบ่มาสิเด้ เราเฮ็ดเวียกอยู่พุ่น
ให้มันน้อยน้อยๆกินเม็ดมันน่ะนะเนาะภาษามันจังแซ่บ
วันนี้พี่ วันนี้พี่นวัดก็ ไม่มา
เอาแกไปกลับบ้านบ่
แกบอกแกไปทำธุระหนองวันนี้
เหรอ
นึ่งจ้ำแจ่วนะพี่น้อง แต่ว่าเสียดายมันต้องอ่อนกว่านี้นะมันยังแซ่บเนาะ จังหวาน
หวานคือเก่าละ เอาหนึ่ง
หนึ่งมักอื้อน้อยจ้ำแจ่วพี่น้องเอ้ย
ซื้อสีมาที่กระป๋องก็ได้
กับตำมักหุ่ง
สีถัง1,300เกือบ1,400ถังกลาง สีน้ำอ่ะแต่ว่าสีน้ำมันกระป๋อง นะ390 2,140 บาท <laughs> ถึงเรียกยาชีไปด้วย <laughs> คงมันไม่พอจริง
โอ้ที่ยาที่เขาไปเนี่ยเพราะว่ายาที่ก็เป็น ตัวสแปร
ไอ้
อ่า
แต่ดีไม่ขาดเยอะ100 กว่าบาท ทินเนอร์กระป๋องหนึ่ง
แล้วเสือไปจอดรถไว้ไหน
จอดนู่นไง
จอดตรงไหน
อยู่ข้างหลังนั่น หน้าบ้านตัวเอง ตรงร่มอย่างนั้น
ข้างโน้น
หลังโรงจอดรถเข้าทางนั้น จะได้ไม่ต้องหิ้วสี มากันนันซุกเบิดหรอวะ
นี่ไงเห็นปะได้
มะเขือคนน่ะเออ
นี่ไง
นั่นเด้เก็บอยู่นั่นเด้
เออเออ เพื่อนครุมันอยากให้มันปั๊มเอา เขากินข้าวซวยได้พวกนี้เขาพัฒนาอยากแล้ว
เนี่ย นี่หนูยังไม่เคยอยากกินเลย ซื่อๆ
ซื่อๆว่าซั่น
ซื่อๆจริงๆ
ซื่อๆกับบ่มีแรงแล้ว
ภาษาไอ้นี่มันอยู่ข้างไหนเนี่ยไหนมันอยู่ข้างหน้าอยู่นี่
ไอ้ที่แหลมๆไงอยู่ข้างบน
นี่เหรออะไรนี่ นี่เหรอ
อืม
นี่เหรอ
อืมใช่
นี่หนูกลัวไปเจอกาวหนูก็เลย
โอ้กาวเขาก็ปวดหัวคือกันแหละกาว กลิ่นมันแรง พอแล้ว แค่นี้ก็ได้การแล้วอันนี้ไว้ให้ คนรอบหลังนะคะ ใครอยากตำก็ สับตำเอานะคะ ได้ปนซื้อ ตำมะละกอนะคะ
แบบเนี้ย ร้อยละ
ต้มใส่อะไรต้มเฉยๆนะ
ต้มเฉย
ไข่เค็มเนาะ
ๆนี่ไข่เค็ม
ไข่เค็มกินกับข้าวต้มอร่อย รถลุงเสือตากแดดทั้งวันเลยเพิ่นจอดบ่ถูกที่เลย
เราไม่สบายเราต้องดูแลตัวเอง
โอ้ยลุงเสือจอดรถบ่มีร่มเลย แดดทั้งวันเลยคุณ
อะไรภาษา
ลุงเสือจอดรถไม่มีร่มเลย แดดทั้งวันเลยนะ
ทำไมรถมันหนาว ภาษา รถมันหนาว
<laughs> ลุงเสือนี่เนาะ
ข้าวเจ้าหมดเหรอ อืมมันมีหหุงได้หนู แล้วหนูกินอิ่มหนูก็หุง เพราะว่าหม้อมันยัง
นี่ปลาร้านัวนะคะ FC
นะ
ตำส้มนะด้วยปลาร้านัวมะกอกก็ยังไม่สุกเนาะ ต้นนี้พระท่านได้สุกบ้าง ไม่ได้แวะดู นี่นะต้นที่เคยเก็บ น้ำปลาน้ำปลา
ไอด้วยเดี๋ยวนี้
อากาศเย็น
พวกหาให้ใช่
น้ำปลาร้านัวพี่น้อง ปลาร้ามาเก็บผักอย่างเนาะ
ตั้งหม้อไว้
โอ้มะละกอลายอยู่ ข้าวเค็นเลน เดี๋ยวชิมก่อนรสชาติเป็นยังไง
กินยาก่อนอาหารก่อน
ว่าไม่เผ็ดกับเผ็ดเลย
ปลาร้านัวอีกจักหน่อยนะคะ
อ้าวเนี่ยเหรอ
แล้วพอดี
เนี่ยพอดีบอก
เออ
ข้าวอย่าข้าวอย่าข้าวเท่ ไปยวกน้ำแน่ ข้าวเด้อ
มาได้
ข้าวเยอะข้าวเยอะข้าว
อู้ยเครื่องหมออันเนี้ย
นี่ เครื่องโคกค่ะ มาค่ะ FC ยวกยวกแล้ว
โอ้ยยวกแล้ว
หอมหอม คุณนะได้ทั้งบักฮุ้งซุป
โอ้ยผู้
ได้ทั้งผัก
ฮะ โอ้ย <laughs> ไปหอดใจแล้ว
หลังบ้านโอ้ทุน
มาซิมมาซิม
นึกแล้วป้าดาต้องไปถึงโน่นเนี่ย
แซ่บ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 
เมื่อกี้ดีนะหนูดูน้ำ เนี่ย
มาชิมมาชิมแซ่บหรือยัง
ไหน ไปวัด
เอาชิมให้หายหวัดเลย
แซ่บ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 
ไม่เผ็ดหรอกพริก 4 เม็ดเอง เผ็ดไหม
เผ็ด
เผ็ดบ่
โอ้ยไปอุ้มมันหุ้งซุก
พูดได้
หลังบ้านเหรอ
เออหลังบ้าน
ใช่ต้องอุ้มหมูซุปบะหมี่อย่าง
เอออุ้มมาหุ้งซุกหลังบ้านปุ๊หลังบ้านชิด
ฟ้าประดาพักเจ้างามเนาะ
ต้นมันสูงนะ
งามมันเป็นเพค่ะมันนี่เป็นเพมันงามแล้ว
ว่าท่านได้เป็นดอกเนาะ
มันจะกี่เที่ยวเหรอ
มันมีเป็นดอกมันเป็นเพก่อนล่ะ
กำลังจะเป็นดอก กำลังจะเป็นดอก
ได้โลแค่ต้นนั้นเลยเยอะ
นะ
บ้านป้าไง
มันสูง
มันก็ต้องขึ้นไปบนบ้านป้าเนาะ
เอื้อมไม่ถึง
อืม
สีตำมะฮุงพี่น้อง
ขึ้นไปบ้านป้าก็ไม่ถึงเพราะมันอยู่ฝั่งโน้น
นี่นะคะ
เหรอโอนเอา
เอาซ้ำนี่พอละ
โอ้พอดีเลยใส่วันนี้ถูกพอดี นะ
เปิดหม้อบังกองไฟ
โคนทางนั้นพอเปิดหม้อ
อุ้ย
โอ้ยประดาคนลวกผัก
เออเอามาใส่ให้หมดเลยนั่นน่ะ
มีอะไรก็ค้นมา
อืม
ใช้ละผ้า
ผ้านี่ไง
เออลูกเสือมาเออลูกเสือ
ผ้าเช็ดโต๊ะนะ
นู่นไงผ้ากำมา
มา
นั่นบอก
อืม
โอ้ยนึกว่าแนวพ่อหัวประดา
ใช่ ปลาเสือก็กินโน่นมั้ง
ลุงเสือสิมาบ่ประดาเออจะได้ห่อไปพุ่นละ
ไปกินพุ่นบะทางหนึ่งผักก่อน รออันหนึ่งผักก่อน
นะคะนึ่งผัก โตแล้วเนาะ
ดูแล้ว
โอ้น่าแกงส้มว่ะ ว้า
ประดามาจกเอาแม่ข้าวเหนียวน่ะ
นึ่งอะไร
เฮ้ยข้าวเหนียวเขาได้ไหน
บ่
เขาได้ทั้งข้าวเหนียวข้าวเจ้า
ปิดนะ
รีบเลย
เอานี่นะคะเดี๋ยวรออีกประมาณ5 นาทีใช่ไหม
ไทยบ่มีมาจกเด้อ
5 นาที
สุกนะคะ5 นาที
เดี๋ยวคอยตักตรงกบไว้นี่ก่อน
เออ
มาเช้าบ่ได้กินน้ำขาวหรอวะเจ้า
ฮะ
มีแต่ป้าดิ
ถ้าเอานึ่งผักก่อนภาษา
มีแต่ป้า
นึ่งผักเต็มมวย
โอ้ยคนนั้นมีแต่เนื้อ
ไปหากบหน้านี้อร่อยนะ
มัน
ตำหมักหุ่ง
โอ้กินกับน้ำพริกอบ เดี๋ยวเราค่อยลองแบบนี้แหละ
แล้วเอานึ่งผักนึ่งมาอุบก่อน
เอา
โอ้ป่นกบเอาภาษาอะไรภาษา
ว้ายกินยังหลาย
เอาก็กินหลายเนี่ยเนาะ
เสียจัง เขาก็ตำบักหุ่ง
ภาษาอันนี้ อุปกรณ์ก็คือ ข้าวเจ้าก็ได้เด้อ
ฮะ
ข้าวเจ้าก็ได้
แม่นบ่ข่อยจะเอาข้าวเจ้าน้ำเจ้าเลยสิ
เป็นเจ้าเห็นต้นข้าวเจ้าให้พอดี
คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพระนุนะคะ
ไม่ได้เอาออกหมด
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ
ไม่ได้เอาออกหมด
วันนี้เขาไม่ได้เอาออกหมด
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวค่อยเอา